อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ ห่างหายหน้าหายตากันไปนานครับ ขอรายงานตัวก่อนนะครับ ต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้ มาชม RGV Generation ทู หรือว่า RGV ตัวที่สองนะครับ จิกโกโลเดียวนะครับ ลองมาดูกันครับว่าสวยสดงดงามแค่ไหน เดี๋ยวรับชมกันดูครับ มาดูตัวเป็นๆกันเลยนะครับ กับ RGV ดูไปดูมาคล้ายๆกับ เอ็น เอส อาร์ ตัวแรกนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ ต่างกันที่ยี่ห้อนะครับ ต่างกันที่ค่าย อันนี้เป็นของ ซูซูกิ นะครับ RGV Generation ทู หรือว่า RGV ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกจะยาวๆกว่านี้หน่อยนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ แต่งเต็มเครื่องแน่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ออกตัวแรงวิ่งปื๊ดป๊าด หาตัวจับยากนะครับ เขาเลยเรียกว่า จิกโกโลเดียว กิโลที่สองเป็นของค่ายอื่นแล้วครับ <laughs> กิโลแรกกินเรียบครับ ท้าแข่งเขาไปทั่วครับ เขาเลยเรียกว่าจิกโกโลเดียว กินได้เฉพาะกิโลเดียวนะครับ กิโลต่อไปไม่ทันเขาแล้วครับ <laughs> พูดเล่นนะครับ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทำเครื่องมาแล้วนะครับ เครื่องแน่นๆเลย ดิสเบรกนะครับ ล้อขอบอลู มือคลัตช์ ไฟกระพริบ ป๊อปอัพ ขอทาง เรือนไม้ขึ้นหมดนะครับ วัดรอบขึ้น รอบเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ ไฟบอกเกียร์ ไฟบอกเกียร์ไม่แน่ใจนะครับ เพราะแบตเตอรี่ไม่มี ปุ่ม off run ใช้ได้นะครับ ดิสเบรกหน้า ปั๊มเบรกใช้ได้นะครับ ถังน้ำมัน โอเค เบาะปาดนะครับ ท่อสูตรเสียงใสๆนะครับ ใช้เฉพาะในสนามเท่านั้น สนามอะไรวะ ขี่บนถนนก็ได้ครับ ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ สภาพโดยรวม ก็ถือว่าโอเคครับ สีสันสวยสดงดงาม ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์อยู่แล้วก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผม น่าจะเป็นคันแรกนะครับที่รีวิว เพราะว่าหายากมากนะครับ ไม่ค่อยมีใครปล่อยนะครับ สำหรับ RGV รุ่นนี้ ผมก็เพิ่งได้มานะครับ ก็นำมารีวิว ให้กับเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าได้รับชมกันนะครับ ยุค เก้าสิบ เห็นแล้วก็ รู้จักกันดีแล้วครับ ตัวนี้ RGV จิกโกโรเดียว สุดยอดครับ เดี๋ยวเราลองมาฟัง เสียงเครื่องกันดูนะครับว่า ถูกใจไหมนะครับ ใสแจ๋ว ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงคำพูดเสียงพากย์อะไรเลยนะครับ เสียงมันแน่นจริงๆครับ เสียงใสวิ่ง คุ้มจริงๆครับได้ไปคันนี้ ราคานะครับ ผมเปิดให้เลยนะครับตอนนี้ ฟังดีๆนะครับ จับต้องได้ไหม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ RGV Generation ทู สวยสดงดงามเครื่องใสวิ้งนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ขี่ไม่อายใครแน่นอนครับ คู่แข่ง เค อาร์ Spico เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ไม่อายใครแน่นอนครับ เสียงใสๆ เครื่องแน่นๆ ใครที่ไม่เคยขี่นะครับ ต้องลองนะครับคันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท มีเล่มเขียวให้นะครับ ส่งได้ทั่วไทย มีเล่มเขียวให้ครับผม ส่งได้ทั่วไทย ราคามาสอบถามก็ได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ จังหวัดท่านอยู่ที่ไหนนะครับ โทรมาสอบถามราคาได้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปกับเจ้า RGV สวัสดีครับ